สวัสดีครับตอนนี้เรา พี่น้องชาวโนนสูง <laughs> ครูบาอาจารย์เรานะก็มาเดี๋ยวครูวัดได้ตรวจยัง
ตรวจแล้วจะไปสอดครับอะไรครับ
วันนี้ได้ไปตรวจ
ตรวจแล้วครับตรวจแล้วครับ
เป็นไงบ้างผล ยังไม่รู้
กำลังต้องรอแป๊บนึงครับ
ตอนนี้ครูเราลงชื่อไว้หลาย
ประมาณกับ70ครับ
เกือบ70 คนครับวันนี้วันที่อะไร
8ครับ
วันที่8พฤศจิกายน64ครูบาอาจารย์เราก็ลงชื่อนี่ทางโรงพยาบาลโนนสูงก็มาตรวจเขาเรียกอะไรไอ้เหี้ยเนี่ย ATK ตรวจ test kit นะครับว่าจะมีผลเสี่ยงไหมถ้าไม่เสี่ยงมันจะขึ้นแบบไหน2 ขีด 2 ขีดครับ 2 ขีดเนาะโอเคครับขอบคุณมากครับนี่เราพี่น้องเราก็ทยอยตรวจรวม70 กว่าคนนะครับเพราะนั้นก็ แต่ว่าจะรู้ผลยังไม่รู้นะครับจะรออีกแป๊บหนึ่ง
รออีกครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมงใช่ไหม
ครับผม
เฟิร์นผมว่าอยากจะตรวจเฟิร์นไม่ได้แจ้งเขาไว้คงจะไม่ได้นะครับ ผมก็อยาก ได้อยู่เนาะงั้นแจ้งเลยนะครับ
เดี๋ยวดูวิธีการตรวจครับเดี๋ยวไปดูวิธีการตรวจกัน
มันน่าเกลียดเขาเกรงใจครับครับขอบคุณครับ
อืม ครับ
อันนี้ตรวจกันยังครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ตรวจยังครับ
คุณครูคะ
ตรวจแล้วครับเจ็บไหมเจ็บไหม
คุณครูละคะเดี๋ยวหนูถือ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะแค่เหมือนกลับไปที่
ไม่เจ็บเหรอ
โพรงจมูกแล้วก็หมุนเพื่อที่จะเอาเชื้อ
โพรงจมูกไปแต่เฉยๆ อ่า
มาทดสอบ
อ๋อ อ๋อ
คุณครูละคะ
ก็ออกคุณครูเหรอคุณครูไม่ได้แจ้งไม่รู้จะมีหรือเปล่าได้นะ
ได้ค่ะมีค่ะอย่ากลัวค่ะ ไปคุณครูไปรับรายชื่อเลยตรงชุดกีฬาค่ะ
อืม อืม เจ็บไหม
เหลือ
มันจั๊กจี้ค่ะเชิงจั๊กจี้นิดนึง
จักรจี้หัวใจโอเคครับ
คันๆค่ะ
มันคันคอครับเพราะว่า
เอ้าแย่จมูกทำไมมันคันคอล่ะ
มันเหมือนเขาลงไปเพราะว่า ถ้าตามร่างกายก็คือจมูกปากคอมันจะเป็นส่วนเดียวกัน
อ๋อแล้วครูก๊อตได้ตรวจยังครับ
ครับผม ตรวจแล้วครับ
แต่รอผลแป๊บนึงเนาะ
รอผลครับ
โอเคครับ
น้ำตาไหลค่ะน้ำตาไหล
หมดหรือยังหมดหรือยัง เหลือไหมเหลือไหมเหลือไหมครับเหลือไหม
ผู้ใหญ่อยาก ตอนนี้ยูทูบเบอร์ชื่อดัง
หมดแล้วไม่เพิ่มครับหมดแล้วครับขอบคุณครับ
มาเลยครับลุงก้อนครับ
ไม่ต้องกลัวค่ะคุณครูคะ
พกเอามาเพิ่มแล้วนะ เซ็ตแน่
ยูทูบเบอร์นี้ วันนี้จะถูกถ่ายทำเพราะตัวเองต้องตรวจ
ตอนนี้ก็รอไม่รู้ว่าหมดหรือยังครับทั้งหมดก็ไม่ได้ตรวจครับ
ATK ไม่หมดหรอกค่ะเขาเผื่อมาให้แล้ว
ถ้า <laughs> มีแต่คนให้กำลังใจผมครับผมกลัวเข็มครับ <laughs> ผมกลัวเย็น
แล้วฉีดวัคซีนหรือยัง
ออกฉีดวัคซีนเลยครับ
ยังค่ะ
ก็ยังไม่ฉีดไม่กล้าเข้าใกล้เลยนะ
โอเคครับ
อ๋อตรงนี้ที่
มีใครยังไม่ได้ตรวจ
คุณครูคงศักดิ์มา ATK
อันนี้เราก็เรามาตรวจ ATK จักแปลว่าอะไร ATK แปลว่าอะไรครับ
เขียนชื่อครู
เขียนตรงไหนครับ
เขียน
เป็นชื่อผมเนาะ
ค่ะ มันมีไม้อยู่
อันดับแรกก็เขียน เรียบร้อยเนาะ
ค่ะถือไปเลยค่ะ
ไปเลยแล้วก็ อันนี้ก็ อันนี้ก็ได้ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะ โดยหลักการมันชุดอะไร200 บาท ชุดอะไรนะ
ได้อีกคนไหมโค้ช
250มั้ง
คนนี้แมน
แต่ยี่ห้อค่ะ
แล้วแต่ยี่ห้อเนาะ ถ้ามันเกิด2ขีดนี่เป็น
ใช่
positive แสดงว่ามีเชื้อ
positive
ถ้าเกิดถ้าขีดเดียวเนี่ยไม่มีเชื้อ
negative ใช่ไหมคะในขอดูชัดๆนะคะครูคะ
negative ครับ
อ๋อ positive จะขึ้น2ขีดคล้ายๆกับการตรวจครรภ์เลยนะคะเนี่ย
เรากดข้างล่างนิดหนึ่งนี่ถ่ายรูปนะครับกดถ่ายรูป ข้างล่างสุด
เรียบร้อยค่ะ ไปค่ะครูไปนั่ง หลังจากที่ถ่ายคนอื่นวันนี้ถูกถ่าย
อ๋อครูเจเจใคร เจเจ
เก้าอี้นี้ของครูคง
เอาแล้วตอนนี้ของแท้ครับโอ้ยกลัวครับ ใจสลาย โอ้ยตาย
แรงแรงแรงคนนี้แรงแรงกลัวเข็ม
ครูขาไปทั่วคนนี้
กลัวเข็ม
เป็นยังไงคะ
เจ็บไหม ไม่เจ็บหรอก
ครับ
คันคันนี่เลยใช่ไหมเนี่ย
ตอนนี้อาการนะครับก็เหมือนกับ
คันคัน
เหมือนเรา อะไรเข้าจมูกเราเหมือนจะจามอะแต่มันก็ เหมือนเราไปปั่นเนาะในรูจมูกเอง ครับ
ร้องไห้ไหมคะ
ก็เหมือนแบบ <coughs> เหมือนไอ้แสบจมูกอะไรประมาณนี้ แต่คอยดูอาการนะครับ
เพื่อนอีกคนนึงอยากจะบอกอะไรถึงคนที่ยังไม่เคยตรวจค่ะครูขาน่ากลัวหรือเปล่า
โอเค ไม่น่ากลัวครับผมก็แซวเล่นแต่มันก็จะรู้สึก ติด
ฉีดวัคซีนเจ็บกว่า
ฉีดวัคซีนเป็นไงครับ
อ๋อวัคซีนเจ็บกว่านะคะ
มันคันมันคันคันเนาะมันรู้สึกคันคันมันแล้วจะจามอย่างพี่โต้งว่าอะไรมันมีอะไรเข้าจมูกอ่ะ
อ๋อ
โอเคครับวันนี้ก็พี่น้องเราก็มาตรวจกันประมาณ70กว่าราย
ลงชื่อไว้50 กว่า
50 กว่า50กว่าตอนนี้มาอะไรกันไม่ทราบครับ
ครูขา
ครับวันนี้ก็ขอบคุณครับพี่น้องอย่างน้อยก็เป็นการป้องกันตัวเองครับ ครับ
แต่หนูกลัวครู
จะได้สบายใจ
แต่มีแต่คนกลัวผมครับสวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะสู้ๆ
ได้รู้จะได้สบายใจ